สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะว่าในวิดีโอนี้เนี่ย Sony Inzone Buds เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมคือวิดีโอที่เป็นสปอนเซอร์สองวิดีโอเนี่ยปล่อยไปแล้ววิดีโอเนาะแล้วก็กำลังจะปล่อย วันศุกร์นี้อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของสปอนเซอร์เนาะแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเป็น ประสบการณ์แล้วกันที่ลุงแมวจะชวนคุยเนาะประโยชน์เนาะของการซื้อหูฟังสำหรับการเล่นเกมนะเอาแบบการเล่นเกมโดยตรงเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเชื่อนะว่าหูฟังสำหรับการเล่นเกมอ่ะมันแตกต่างนะกับหูฟังอื่นๆยังไงนะครับมันเป็นแค่การโฆษณาหรือเปล่านะแต่ว่าพอหลังๆได้ลองมาใช้ สองสาม ตัวที่รู้สึกว่าพอถึงระดับหนึ่งที่ราคามันสักประมาณเนี่ยประมาณนี้นะ เจ็ดแปดพันหรือหมื่นต้นๆเงี้ยนะครับก็รู้สึกนะว่าโอ้มันแตกต่างจริงๆนะสิ่งที่คุณจะได้นะจากการซื้อหูฟังสำหรับการเล่นเกมนะครับอันแรกเนี่ยคือทิศทางมันชัดมากนะครับลุงแมวได้ลองเล่นตัวเอ่อ Valorant นะซึ่งปกติลุงแมวไม่เล่น Valorant นะครับแต่ว่า ตอนรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ลองเล่น Valorant ด้วยลุงแมวก็สงสัยว่าทำไมใช่ไหมแต่พอไปเล่นเนี่ยมันทำให้ลุงแมวรู้ว่า Valorant เนี่ยมันเป็นเกมหนึ่งนะครับที่เหมือนกับเขา mix เสียงมาสำหรับให้ได้ยินเสียงเท้าอ่ะแล้วระยะใกล้ระยะไกลอ่ะมันชัดมากซึ่งพอเราใส่หูฟังแบบนี้นะหูฟังสำหรับการเล่นเกมอ่ะเฮ้ยมันมันบอกได้จริงๆนะมันบอกได้แบบว่า มาทางขวาเนาะมาทางขวาเดินใกล้เข้ามา แล้วมันมีคนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเราอีกกำลังจะมาแบบหลอยเราเฮ้ยมันมาทางซ้ายด้วยเงี้ยคือมันมีหลากหลายทิศทางชัดเจนเนาะแล้วใกล้เข้ามาคนนี้กำลังยิงกันอยู่ด้านนี้อย่างเงี้ยนี่คือประสบการณ์ที่ทั้งทิศทางเนาะทั้งระยะที่ลุงแมวคิดว่ามันถูกดีไซน์มาหูฟังเล่นเกมเนี่ยมันถูกดีไซน์มาที่ลุงแมวเล่นมา สามสี่ วันต่อเนื่องแล้วนะครับคือ Call of Duty เนาะลุงแมวเปรียบเทียบนะระหว่างเปิดตัวเสียงจากทีวีเฉยๆนะ แอล จี ซี สิบ นะครับซึ่งเสียงก็ดีประมาณหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็ต่อออก soundbar ของตัว Samsung นะ สองหมื่น กลางๆนะนะก็ ก็ก็เสียงก็ประมาณนึงนะเสียงประมาณนึงเนาะเอ่อแต่ว่าจะได้ยินระยะจะได้ยินทิศทางชัดๆแบบที่เราใส่หูฟังมันต้องเปิดดังเนาะก็เดือดร้อน <laughs> สังคมพอสมควรเดือดร้อนคุณแฟนเดือดร้อนอะไรแล้วก็เราเองนะเรารู้สึกโอ้โหเสียงมันดังเนาะแต่ว่าพอมาใช้หูฟังอ่ะอุ้ยมันมันต่างนะเรารู้สึกได้เลยนะ Call of Duty นะครับแบบข้างหลังข้างหน้าตรงกลางซ้ายขวาคือรู้สึกได้เลยว่าถ้าใส่หูฟังเล่นเกมแล้วได้เปรียบอันนี้เป็นเรื่องจริงนะการที่จะทำแบบนี้ได้นะคุณมาคิดว่ามันมีสองอย่างนะเรื่องแรกคือเวทีเสียงนะครับเวทีเสียงก็คือว่า พอเราใส่หูฟังไปปุ๊บเนาะเสียงที่ออกมาจากหูฟังเนี่ยมันจะไม่ติดที่หูเราเนาะแต่มันมีระยะออกไปมันมีระยะออกไปอย่างเงี้ยเนาะก็คือเครื่องดนตรีอยู่ตรงนี้ชิ้นนึงตรงนี้อีกชิ้นนึงตรงนี้อีกชิ้นนึงเงี้ยนะครับคือมันมีระยะแล้วมันก็จะมีช่องไฟเนาะมีเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยเอ่อเรียงตัวกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะจากตรงหูเราแล้วพอสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นมันมีการเหมือนกับ simulate เนาะจำลองเสียงเป็น สาม ดี เพราะฉะนั้นน่ะไอ้เครื่องดนตรีที่มันเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ด้วยนะคือมันจะมีทั้งระยะข้างหน้าข้างหลังนะครับมีข้างหน้าอยู่ด้วยมีข้างหลังอยู่ด้วยเนาะซึ่ง ถ้าถามลุงแมวนะ ณ จุดนี้เท่าที่ลุงแมวใช้หลักๆเนี่ยลุงแมวใช้กับตัว สาม ดี Audio ของ PlayStation ห้า นะครับ แล้วก็ใช้หูฟังตัวเนี้ยนะ มันรู้สึกได้เลยว่า โอ้ มัน มันระยะอะไรมันชัดขึ้นมาก เรียก Sound Stage เอาเวทีเสียงเนี่ยต้องกว้างขวางประมาณนึง ถ้าเป็นหูฟังเล่นเกมนะ แต่ถ้าเป็นหูฟังเล่นเกมแล้ว Sound Stage มันแคบ หมายถึงว่ามัน มันอยู่แค่นี้นะ อยู่นิดเดียวแล้วมันมาบี้ๆอยู่แถวเนี้ย อันนี้เราจะไม่ได้รับรู้ถึงระยะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองที่สามารถทำให้เรารับรู้ถึงตัวที่ทางได้ชัดอะคือลุงแมวคิดว่าคือเสียงกลางกับเสียงแหลมนะ เพราะว่า เสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยมันคือเสียงรายละเอียดเนาะ เสียงฝีเท้าติ๊กติ๊กติ๊ก เสียงกระสุนการยิง เสียง reload แก๊กแก๊ก เสียงคนพูดอะ พวกเนี้ยมันคือกลางกับแหลมนะ ก็ทำยังไงให้กลางกับแหลมอะมันมีความชัดเจนมากพอที่จะทำให้เรารู้ถึงรายละเอียดของเสียง มัน มันถึงเกิดความเป็นสามมิติขึ้นมาเนาะ แต่ แต่ต้องไม่ลืมอันนึงนะ คือปัญหาของกลางกับแหลมเนี่ยครับ ก็อยากได้เสียงแหลมใช่ไหม เราเพิ่มให้แบบสุดๆไปเลย จะได้ทิศทางเราได้ชัด เสียงจะได้ชัดเนาะ ถึงจุดนึงอ่ะมันจะฟังไม่ได้ มันจะ ปวดหูแสบแก้วหูมากเนาะ มันจะฟังไม่สบาย ใช้ไม่ได้นาน อันนี้มันก็จะต้องเป็นศิลปะละของการแบบ ทำยังไงเนาะ ให้จูนเสียงยังไงให้แบบว่ามันเล่นได้ระยะทิศทางชัดนะ รายละเอียดดี เสียงบทสนทนาดี เสียงฝีเท้า เสียงต่างๆดีเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องนุ่มสบายหูของเบสนะ เสียงเบสที่ลงลึกนะ อย่างที่น่าทึ่งที่ลุงแมวได้ลองตัวนี้ อันนี้เป็น in-ear ไร้สายแรกๆเนาะ ที่ลุงแมวรู้สึกว่าโอ้โหเบสมันแบบปึ้งแล้วมันลง มันลงลึกพอสมควรนะ พวกนี้สำคัญนะ เพราะว่าหลักๆเกมเราก็เล่นแบบเกมสงคราม เกมมันต้องมีเสียงเบสเนาะ แล้วมันก็ต้องลงลึก แต่อันนี้ก็คล้ายๆกันคือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเบสลงลึกอะแล้วมันเอาไม่อยู่นะ มันจะเกิดความอื้ออึง เขาอื้ออึงก็คือคงเคยประสบ คือถ้าเกิดเราซื้อเครื่องเสียงมาใช่ไหม แล้วแบบมันเอาไม่อยู่เนี่ย มันก็จะแบบมันลงแล้ว เดี๋ยวมันจะแบบมีความหอนเนาะ บวมอะไรเงี้ย เบสบวมเงี้ยก็ไม่โอเคนะ ไม่มีความลื่นลงนะครับ แต่มันควรจะมี bass impact แล้วคือปึ้ง ปึ้ง แล้วเรารู้สึกได้ไม่ใช่แบบปึ้ง ปึ้งอย่างเงี้ย ถ้าเงี้ยไม่โอเคเนาะ ยิ่งถ้าถ้าหูฟังเล็กๆอ่ะ มันก็จะไอตัว bass impact พวกเนี้ยมันก็จะลงได้ไม่เท่ากับตัวหูฟังพวกครอบหูต่างๆ ใช่ไหม อันนึงที่เราจะรู้สึกว่าเราจะใช้บ่อยหรือไม่บ่อยเนี่ยคือมันใส่แล้วมันสบายไหมเนาะ บางรุ่นเสียงดีมากเนาะ soundstage ดีมาก character ดีหมด แต่ว่าพอใส่ปุ๊บอะใส่ไปสักชั่วโมงกว่ามันสมมติว่ามันเป็นครอบหูเนี่ยมันหนีบเนาะ แล้วมันรู้สึกว่าปวดหูหรือแม้แต่เป็น in-ear เองก็ตามนะ แต่ถ้าใส่แล้วแบบบางทีมันก็รู้สึกไม่โอเคมันอึดอัดหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือถ้าเป็นพวก in-ear เนี่ย สมัยก่อนเราจะไม่ค่อยใช้เลยนะ เพราะว่า in-ear มันเสียบปุ๊บอะแล้วมันมันเป็นคล้ายๆยางไปปิดอยู่ในหูเราใช่ไหม ก็เห็นน้องรูบาเป็นคนอ้วนเนาะ แล้วก็มันอึดอัดนะครับ อึดอัดนี่คือมันหายใจแบบ มันได้ยินเสียงเราหายใจมันโอ้มัน แล้วก็อาจจะเป็นแบบ panic เป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือไม่ชอบสภาวะแบบนั้นมันอึดอัดเหลือเกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายๆรุ่นนะที่ พอเสียบ in ear ตรงนี้ปุ๊บอะมันจะมีพวกโหมดแบบ ambient mode อะคือดึงเสียงรอบๆเข้ามาก็จะเหมือนกับเราไม่ได้ใส่หูฟังหรือว่าดึงเสียงรอบๆเข้ามาให้เราไม่รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวหรือว่าอึดอัดเกินไปนะก็อันนี้ก็ช่วยได้นะก็รู้สึกสบายแต่มันไม่ใช่ความสบายในแง่ของการสวมใส่เนาะมันเป็นความสบายในแง่ความอึดอัดอันนี้ก็ดีนะ noise cancelling นะครับก็เหมือนกันนะ noise cancellation ก็อย่างเช่นลุงแมวเล่นเกมเหมือนที่เราลุงแมวเล่นเกมใช่ไหมแต่ว่าคุณแฟนออกกำลังกายข้างๆเงี้ยเนาะก็เปิดปุ๊บเนี่ยมันก็ตัดเสียงเลยเราก็สามารถเล่นเกมได้อย่างมีความสุขลุงแมวคิดว่าเรื่องความใช้ง่ายใช้ง่ายเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเนาะอาทิเช่นเอ่อถ้าเป็นสายก็ใช้ง่ายเลยเนาะมีสายปุ๊บก็เสียบกับตัวจอย PlayStation ห้า สมมุตินะครับก็เล่นได้เลยอันเนี้ยก็ใช้ง่ายไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมถ้าเป็นแบบมีสายเนาะจบเลยอันนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อเป็นระบบไร้สายเนาะเอ่อ dongle มาให้อันนี้ลุงแมวจะชอบหน่อยเพราะว่ามี dongle เนี่ยมันหมายความว่ามันไม่ lag เนาะมันไม่ต้อง pair แล้วเพราะว่าไม่ว่ายังไงลุงแมวก็ยังมีอคติแล้วกันอคติกับการ pair เนาะบลูทูธที่เดี๋ยวมันต้องหลุดเดี๋ยวมันจะยังไงอะไรเงี้ยมีคำถามอยู่ตลอดหรือแม้แต่การที่เรารู้สึกว่าเราเปิดทุกครั้งเราต้อง pair ทุกครั้งเนี่ยมันก็น่าเบื่อเนาะแต่ว่าไอเดี๋ยวนี้มันมีแบบพวกที่มันมี dongle เสียบปุ๊บอะพอไม่ต้อง pair ใช่ไหมมันก็รู้สึกง่ายขึ้นนะครับรู้สึกว่าเราอยากใช้มากขึ้นเนาะแล้วก็พอมันมี dongle มาให้อะมันก็ไม่ lag เนาะหรืออาจจะ lag น้อยมากๆแต่เราไม่รู้สึกอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เชื่อมสัญญาณกันย้ำอีกทีว่านี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวนี้ตัวเดียวนะหมายถึงว่าใครที่คิดจะซื้อตัว หูฟังสำหรับการเล่นเกมลองดูคุณซีเรียสกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะถ้าไม่ซีเรียสก็ตัดออกราคามันก็จะ drop ลงถ้าถ้าซีเรียสก็ add เข้าไปราคาก็จะเพิ่มขึ้นแต่มันก็ได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องการชาร์จเนาะแบตเตอรี่อันนี้ดูดูไม่สำคัญแต่สำคัญนะมีหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จเนาะอันแรกเนี่ยคือมันต้องชาร์จง่ายนะครับ Inzone Buds ตัวเนี้ยก็ ยู เอส บี ซี เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จกับที่ชาร์จมือถือก็ได้เนาะชาร์จกับอะไรก็ได้ถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีว่าแบบหูฟังอันนี้นะแต่ใช้ที่ชาร์จเป็นหัวอีกแบบอะไรเงี้ยนะต้องไปหาหัวมาแล้วบางทีเราไปที่อื่นเราอยากจะชาร์จแป๊บนึงแต่เราไม่ได้เอามาด้วยอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายเรื่องพอร์ตของการชาร์จอันนี้ก็สำคัญนะครับตัวหูฟังเนี่ยใส่ได้ใส่ปุ๊บเนี่ยใช้ได้นานเท่าไหร่เช่นตัวเนี้ยที่ลุงแมวลองเนี่ยมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสิบสองบวกสิบสองเนาะก็เพียงพอนะครับลุงแมวตอนลุงแมว test อะเล่นมาโอ้สิบสองชั่วโมงยังไม่ต้องชาร์จเลยอย่างเงี้ยก็ happy อยู่นะก็ happy อยู่เล่นเล่นเสร็จก็มาชาร์จในนี้ชาร์จในนี้เสร็จแล้วก็เอามาใส่หูต่ออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก happy อยู่มันง่ายนะมันง่ายในการใช้อย่างเช่นตัวเนี้ยลุงแมวลองคำนวณมาทำให้ชาร์จเดือนหนึ่งแค่ สองถึงสาม ครั้งหรือเอาตกชาร์จอาทิตย์ละครั้งก็พออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลุงแมวก็ happy แล้วในการได้ใช้เนาะสำคัญหรือไม่สำคัญก็ไม่รู้นี่แล้วแล้วแต่คนกับการใช้งานแหละก็มันมีที่เก็บ dongle หรือเปล่าครับลุงแมวมีหูฟังหลายๆตัวเนาะราคาสูงพอสมควรเนาะที่มันเป็น ยู เอส บี dongle อะแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆคือมันหาย ยู เอส บี dongle มันหาย มันคงไม่หายอะมันถูกเอาไปวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งรวมกับ ยู เอส บี อย่างอื่นมัน หาไม่เจอแล้วก็ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เซ็งนะแต่ว่าอันนี้มันก็แพ็คมาให้ในกล่องเลยอืมก็เนี่ยอยู่ในตัวนี้เลยนะมันก็ง่ายในการใช้จะใช้ก็หยิบมาแค่นั้นเองนะครับก็จบเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ตรงนี้นะเสียบกับเครื่อง พี เอส ห้า อยู่ตลอดอยู่แล้วนี้ก็จบไปนะก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสกับมันอ่ะประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นเกณฑ์คร่าวๆนะครับในการเลือกซื้อหูฟังนะสำหรับการเล่นเกมสำหรับลุงแมวนะเท่าที่เจอมาซึ่งลุงแมวเชียร์นะถ้าจะซื้อนะจะเจ็บแต่จบเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้แหละเอ่อเกือบเกือบหมื่นนะหรือหมื่นต้นๆก็ถือว่าคุณภาพเสียงดีใช้ได้นะครับครั้งเดียวนะซื้อครั้งเดียวแล้วให้มันจบไปเลยอันนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะแบบซีเรียสนะซื้อตัวเดียวแล้วจบเนี่ยแถวๆเนี้ยเล้งราคาประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับผมใครมีความรู้สึกความคิดเห็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะสำหรับเรื่องหูฟังในการเล่นเกมนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขมากทุกท่านสวัสดีครับผม